สวัสดีครับ พบกับรายการเพื่อนดูบ้าน นี่ก็เป็น อี พี สอง แล้วนะครับสำหรับรายการเพื่อนดูบ้าน แล้ววันนี้นะครับเราก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก บี เค เค Home อีกเช่นเคยนะครับ ให้มาถ่ายทำครับ และบ้านที่เราจะพามาดูวันนี้นะครับ จะเป็นทาวน์โฮม สาม ชั้น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับ มีพื้นที่หน้าบ้านสามารถจอดรถได้ถึง สอง คันเลยทีเดียวนะครับ ตัวบ้านนะครับมีพื้นที่ สามสิบเจ็ดจุดแปด ตารางวานะครับ มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ ซึ่งหน้าบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้าง เรามาดูกันดีกว่าครับว่าทาวน์โฮมหลังนี้จะมีสิ่งที่พิเศษอย่างไร ตามมาเลยครับ
สำหรับทาวน์โฮม สาม ชั้นหลังนี้ ตั้งอยู่บริเวณเชิงสะพานพระราม ห้า โดยเดินทางบนถนนนครอินทร์ มุ่งหน้าสู่สะพานพระราม ห้า หลังลงสะพานพระราม ห้า ชิดซ้าย เลี้ยวเข้าไปในซอยวัดสังฆทานเพียง หกร้อย เมตร ก็จะเจอกับโครงการพฤกษาวิลล์ หกสิบสามทับสอง พระราม ห้า วงสว่าง ซึ่งเป็นที่ตั้งของทาวน์โฮมหลังนี้
อย่างที่บอกนะครับ ตรงบริเวณโรงรถเนี่ยได้ทำการรีโนเวทใหม่นะครับ ด้านบนนะครับฝ้าก็ได้ทำใหม่ และมีการฝังดาวไลท์อยู่ สี่ จุดนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลเลยว่ากลางคืนอ่ะจะมืดนะครับ ตรงนี้ก็สว่างแน่นอนนะครับผม อย่างที่บอกนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ สามารถจอดรถได้ถึง สอง คันเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้หน้าบ้านนะครับ ก็ยังสามารถจอดได้อีกหนึ่งคันนะครับหรือวันไหนเนี่ยที่มีเพื่อนมาเยี่ยมบ้านบริเวณตรงตรงลานจอดรถตรงนี้เนี่ยก็สามารถกินหมูกระทะได้นะครับ <laughs> หมูกระทะอีกแล้ว ข้างบ้านนะครับจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยยังมีพื้นที่ที่เราจะสามารถรีโนเวทแต่งเติมเพิ่มเติมได้อีกนะครับ จะสังเกตว่าด้านในเนี่ยเขาก็จะมีแท้งน้ำไว้อยู่แล้ว ซึ่งเราก็ไม่ต้องไปทำเพิ่มเลยนะครับถ้าเป็นผมนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมอยากจะทำเป็นห้องฟิตเนสเพิ่มเติมนะครับหรืออาจบางคนอาจจะอยากได้ห้องไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหรือเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเพิ่มเติมแล้วแต่นะครับผมหรือถ้าไม่ชอบอาจจะทำเป็นหญ้าเทียมปูหญ้าสวยๆไว้เล่นบาสกับลูกๆได้นะครับผม
ทำไมต้องเล่นบาสวะ
ก็ไม่รู้มันสามารถทำเป็นแป้นได้ไงมันมีที่มันมีที่เอ่อเป็นสวนหย่อมเล็กๆเอาไว้นั่ง ผ่อนคลายได้อ่าหรือไม่ก็อาจจะทำเป็นสระน้ำเล็กๆได้
สระน้ำเลยเหรอ
ใช่มันดีดีมากจริงๆครับอ่ะเราพูดถึงบริเวณนอกบ้านเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราลองไปดูว่าในบ้านเนี่ยทาวน์โฮมอย่างเงี้ยที่อยู่ติดกับ sport club ตรงเนี้ยมีข้อดียังไงอีกนะครับผมเดี๋ยวไปดูบ้านข้างในกันเลย เข้ามาถึงข้างในตัวบ้านนะครับเราจะพบกับเหล็กดัดนะครับตรงนี้เนี่ยเอาไว้สร้างความปลอดภัยให้กับบ้านของเราได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะพบกับพื้น กระเบื้องกรานิโต้นะครับเป็นสีเทาครีมนะครับผมอันนี้เนี่ยจะทำให้บ้านเราดูค่อนข้างสว่างไม่มืดจนเกินไปเราสามารถที่จะจัดการบริเวณตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นพื้นที่สำหรับรับแขกนะครับถ้าอยากจะได้โซนที่ดูสบายๆอาจจะวางเป็นโซฟาแล้วก็วางโทรทัศน์เพื่อที่เวลาเพื่อนๆมาหรือแขกมาเนี่ยก็จะสามารถ นั่งรอได้ตรงนี้นะครับผมนอกจากนี้เนี่ยเราสามารถวาง partition เพิ่มเติมตรงนี้เพื่อที่จะแบ่งเป็นส่วนของห้องนะครับเพราะว่าถ้าบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันกว้างเกินไปก็หาตู้หาชั้นหา partition มาใส่เพิ่มสร้างเป็นห้องเล็กๆอีกห้องหนึ่งก็ได้นะครับถัดจากพื้นที่รับแขกตรงนี้นะครับก็จะมีห้องน้ำนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่อีกส่วนหนึ่งสามารถที่จะวางตู้เย็นหรือวางเครื่องซักผ้าได้นะครับเพราะว่า ตรงนี้นะครับต่อท่อน้ำทิ้งออกไปนะครับหรือถ้าไม่อยากจะวางเครื่องซักผ้าหรือตู้เย็นบริเวณนี้นะครับก็อาจจะวางเป็นโต๊ะสำหรับสันทนาการได้นะครับผมเพราะว่าเรามีในส่วนของกระจกตรงนี้นะครับสามารถเชื่อมกับห้องครัวได้ซึ่งเวลาเราจัดกิจกรรมหรือจัดงานเลี้ยงปาร์ตี้ภายในบ้านเนี่ยก็สามารถที่จะวางจานวางภาชนะหรือสามารถนำอาหารผ่านทางช่องนี้แล้วก็เดินไปได้เลยนะครับบริเวณห้องครัวตรงนี้นะครับค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับมีซิงค์น้ำที่กว้างแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น พื้นพื้นที่สำหรับเก็บของนะครับก็ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะ วางแก๊สหรือวางของได้นะครับตรงนี้ก็จะสามารถเปิดออกไปข้างนอกได้ครับโอ้โห กว้างขวางเลยทีเดียวนี่ถ้าเราทำเป็นห้องฟิตเนสหรือทำเป็นสวนทำเป็นอะไรเราเปิดมาปุ๊บแล้วก็จะเจอกับบริเวณด้านข้างของบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูชั้นบนกันดีกว่าว่าจะมีอะไรน่าสนใจ ติดแขนทำไมเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกันดีกว่าครับว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจสำหรับทาวน์โฮมของที่นี่นะครับ โอเคตามผมขึ้นไป พอเราขึ้นมาที่ชั้นสองแล้วนะครับห้องแรกที่เราจะเจอจะเป็นห้องโถงนะครับผมตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเราสามารถที่จะจัดการให้มันเป็นห้องนั่งเล่นได้นะครับวางโซฟาติดทีวีตรงนี้สามารถเป็นมุมพักผ่อนได้ของคนในครอบครัวนะครับหรือถ้าเราจะทำเป็น ห้องพักผ่อนเนี่ยผมก็คิดว่าตรงนี้ก็สามารถจัดการได้นะครับพอเราเปิดเข้าไปถัดจากห้อง โถงเล็กๆแล้วนะครับก็จะเจอกับ ห้องที่กว้างขวางมาก โอ้โห ชอบมากเลยครับ ผมว่าตรงนี้นะครับเหมาะสำหรับที่จะเป็นโฮมออฟฟิศขนาดเล็ก หรือถ้าใครซื้อทาวน์โฮมไว้สำหรับอยู่กับครอบครัวหลายๆคนนะครับ ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นห้องนอนที่สามารถวางโต๊ะทำงานได้นะครับ เพราะว่าในห้องนี้มีปลั๊กค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว ห้องนี้ก็ยังมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับผม ดูนะครับห้องน้ำเนี่ยนะครับกว้างดูอ่ามีแบ่งตรงนี้ด้วยนะแบ่งโซน สมมุติว่าเผื่อ ภรรยาหรือแฟนเราอยากจะเข้าห้องน้ำพร้อมกัน <laughs> นะครับ แฟนก็อยู่ตรงนี้อีกคนหนึ่งก็อาบน้ำได้ ก็จะเป็นโซนแห้งโซนเปียกจะไม่ต้องรบกวนกันนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูชั้นถัดไปเลยดีกว่าครับ พอขึ้นมาถึงชั้นสามแล้วนะครับ ขวามือของเราก็จะเป็นห้องนอนเล็ก นะครับผม ซึ่งมีห้องน้ำอยู่ในตัวเหมือนกันนะครับ ห้องน้ำนี้เนี่ยสามารถที่จะทะลุไปอีกห้องหนึ่งได้นะครับผม ก็ถ้าสมมุติว่าเรามีลูกมีครอบครัวที่แบบว่ามีลูกมีน้องเนี่ยก็สามารถให้เขาอยู่ห้องนี้ได้ ถัดจากห้องเมื่อกี้มานะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ ห้องนี้เนี่ยอย่างที่บอกก็คือห้องน้ำมันเชื่อมกันกับห้องเล็กเมื่อกี้นะครับผม ก็ห้องนี้เนี่ยเราวางเตียงหรือวางเฟอร์นิเจอร์ได้สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ว่าข้อดีของห้องนี้ก็คือจะมีตรงระเบียงนะครับ ซึ่งสามารถเปิดออกไปรับลมได้ นะครับ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ ลมเวลาลมเข้ามาก็ค่อนข้างที่จะเย็น เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดรับลม เวลาเปิดปุ๊บลมก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับ และอีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นมุมที่สำหรับรับลมเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะฮะจะเห็นว่ามีกระจกเปิดไปรับลมได้อีกจุดหนึ่ง หรือถ้าเรารู้สึกว่าตรงนี้มันตันหรือมันล้นเกินไป เราก็สามารถเอาต้นไม้มาวางตรงนี้ได้นะครับผมแดดก็ส่องถึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สร้างความร่มรื่นให้เราได้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพาชมดูทาวน์โฮมรีโนเวทนะครับ สาม ชั้น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ซึ่งตอบโจทย์มากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการทาวน์โฮมที่จะอยู่อาศัยเอง หรือทำธุรกิจโฮมออฟฟิศเล็กๆนะครับ ซึ่งราคาทาวน์โฮมที่อยู่บริเวณย่านนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่ ล้านปลายๆจนถึง ห้า ล้านขึ้นไปครับผม แต่ว่าที่นี่เนี่ย
แต่เดี๋ยวก่อน ทาง บี เค เค Home จัดราคาพิเศษให้เพียง สี่จุดสามเก้า ล้านบาทเท่านั้น อย่าช้า เดี๋ยวจะไม่ทันการ
ทาวน์โฮมหลังนี้นะครับอยู่ใกล้บริเวณห้างสรรพสินค้าไม่ว่าจะเป็นแมคโครโลตัสสามารถลงมาได้จากทางสะพานพระราม 5 นะครับเข้ามาทางซ้ายมือประมาณ หกร้อย เมตร ก็จะเจอกับทาวน์โฮมหลังนี้ครับสำหรับวันนี้รายการเพื่อนดูบ้านนะครับก็จะขอลาเพื่อนๆไปก่อนส่วน อี พี หน้าเนี่ยพวกเราจะพาเพื่อนๆไปดูที่ไหนเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับผมบ๊ายบาย